สวัสดีครับอันนี้ก็มาใหม่ล่าสุดเมื่อวานฮะอันนี้ก็โปรโมทเลยฮะแล้วก็เป็นโปรพิเศษนะครับผมก็วันนี้ทันอยู่นะครับอีกพรุ่งนี้จะจับฉลากนะครับก็ต้องรีบสั่งซื้อทันทีเลยนะครับจะได้ลุ้นรางวัลนะครับผมก็นี่โปรมี3โปรนะโปรแรกก่อนก็คือคูปองลุ้นรางวัลนะฮะลูกค้าก็สามารถลุ้นรางวัลได้โปร2มีส่วนลดแล้วก็โปร3มีสะสมแต้มนะครับผมอันนี้จะเป็น จอห์นวิกนะครับนี่พร้อมเล่นนะฮะพิเศษนะฮะ มีแคทให้อย่างดีสวยงามรุ่นใหม่ <laughs> ทางร้านไม่ได้สั่งมาแต่สวยงามมากอันนี้ก็เป็น ลูกพันนัดนะครับอันนี้ก็กาแฟ ให้ไปนั่นนะครับแจกฟรีเลยครับผมก็ทานเองแล้วก็รู้สึกว่าอร่อยแล้วก็สุขภาพดีด้วย <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนฮะนี่สวยงามมากจอห์นวิกตัวนี้ขายดีนะฮะเป็นแมกกาซีนยาวด้วยสวยงามเป็นงานสะสมได้เลยฮะเนี่ย ครับของอาร์มี่นะครับผม งานสุดยอดเลยฮะงานมี่แมกกาซีนยาวนะฮะยังเฟยเลย <laughs> นะครับแต่เราไม่ได้ทดสอบทดสอบอยู่โอเคสอบก็ได้ นะครับไหนๆก็ไหนๆละตึ้งนะฮะนี่ก็จะมีรางให้นะเผื่อเราไปติดรางเนาะเนี่ยฮะรางเสียบนะฮะ เขาก็มีแถมในกล่องให้เขาก็ให้ไปเลยนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวชั่งน้ำหนักก่อน เดี๋ยวออกก่อนนะครับเดี๋ยวเผื่อจะทดสอบยิง แต่รู้สึกว่ามันเท่มาก <laughs> กระบอกมันยาวมากมันเป็น191อะไรเนาะเป็นตระกูล ตัวนี้ยอดนิยมสูงมากนะฮะ โอเคนะครับ โอ้โหทุกคนแค่จะชน ใส่ไปเลยนะครับผม นี่เท่มาก ชั่งน้ำหนักก่อนนะครับนี่โอเคนะครับตึ้ง น้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย ถึงเราเป็นศูนย์กันฮะถึงชั่งได้นี่หนักเป็นโลหะทั้งกระบอกนะฮะ โอ้โหครับเนี่ยโลกว่านี่ถือว่าประมาณใกล้เคียงนั่นเลยครับตัวจริงเลยนะฮะเขาก็ทำมาดีฮะเดี๋ยวผมก็ทดสอบก่อนเนาะนิดหน่อย
1110
ส่วนใหญ่ก็ทดสอบระบบด้วยนะฮะคือบางทีเราไม่ทดสอบแล้วก็บางทียิงไม่ออกอะไรพวกนี้ฮะ ไม่ยิงไม่ดีแคทรั่วอะไรก็ว่ากันไปเนาะต้องทดสอบนิดหน่อยฮะไม่เป็นไรหรอก ลูกค้าก็จะเข้าใจอยู่ <laughs> ลูกค้าที่เคยซื้อกันครับผมไม่ได้ทดสอบอะไรยิงอะไรมากมาย ขนาดนั้นไอ้ก็ฉีดซิลิโคนบำรุงรักษาหน่อย เติมแก๊สนะครับผม เดี๋ยวมีปืนยาวมานะครับ <laughs> สนใจก็รีบคว้านะทั้งปืนสั้นปืนยาว ครับเดี๋ยวแนะนำไปเลยนะครับนี่ก็ได้รับโปรพิเศษไปเลยครับ ครับประมาณนี้ครับ ก็ยิงประมาณนี้หน่อย50 นัดนะฮะรุ่นนี้โอ้สุดยอด เจ๋งมากๆเลยผมก็ชอบนะ <laughs> มันเท่มาก นี่ก็กดมานะฮะเนาะ ก็ใส่ลูกนะฮะ คงไม่ได้ถึงขนาด50 นัดนี่ ใส่ได้เยอะมากสุดยอดอลังการ ถ้าได้ในสนามได้นี่เหมือนกับ ก๊อก 18C นะมันยาวมากฮะ50 นัดกัน สามารถต่อสู้กันได้เลยนะ <laughs> คือได้เปรียบเนาะลูกเยอะแล้วก็สามารถยิงได้เยอะกว่า นี่ติดคอมด้วยนะฮะคอมมันก็จะไม่มีมันจะมีตัวนี้ตรงหัวเนาะแต่มันจะนิ่งมากฮะถ้าเป็นปืนจริงก็ถือว่านิ่งมาก ครับอันนี้ก็ขึ้นลำเนาะเขาล็อกได้นะฮะล็อกทั้งสองข้างนะฮะให้กับปลา จะยิงไม่ได้ฮะสวยงามมาก มีรางใส่ข้างล่างด้วยนะฮะไฟฉายข้างบนก็ใส่ดอทแล้วกันนะของมันอันนี้จะไม่มีศูนย์หน้าหลังให้นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนี่ก็ต้องบีบหลังอ่อนถึงจะยิงได้ไม่บีบก็ยิงไม่ได้มันเหมือนกับเรียกว่าอารมณ์กัน ครับเหมือนกับ191ให้กับปลา ผมเช็คยิงความแรงด้วยนี่ก็โหที่กดนี่ก็ใหญ่เบ้อเริ่มเลย <laughs> เท่มากโอเคนะฮะมันแรงมากเลยนี่ โอ้โห 374.9 โคตรแรงเกือบ400น่าสะสม 36.0 นะครับ 345.3 โอ้โห ถือว่าก็เจ๋งผมก็ยิงไปทดสอบนะไม่มีศูนย์เนาะ นี่ครับประมาณนี้ เสียงดังดีฮะ นี่โดนอยู่ นี่ อันนั้นถ้าโดนก็ลงอ่ะ นี่มันแรงมากโอ้โหกระเด้งกลับมาด้วย ถึงมันอย่างนี้แหละ นี่ โอ้โหแม่นฮะ เจ๋งโอ้โห ไม่ลงฮะโอ้โห เห็นไหมกระเด้งกลับมาเนี่ยมันถือปัญหาตรงเนี้ย นี่ นี่นี่นี่มันเจ็บตรงนี้แหละ รีบซื้อนะครับโปรพิเศษด้วยโอ้โหโอ้โห สุดยอดอลังการยิงให้หมดแม็กไหม โอ้โหสุดยอดเลยฮะ สนใจทักมานะครับก็เปิดตัวที่ราคาโปรพิเศษเพียง เท่าไหร่ดีกล้องยังไม่มา <laughs> ยังไม่ตรงไม่เท่ <laughs> ก็ 4,100 บาทเองนะฮะก็พร้อมเล่นพร้อมส่งพร้อมแจก กาแฟด้วยนะฮะพร้อมส่งฟรีรีบคว้านะครับมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนะซื้อวันนี้นะฮะนะครับถ้าซื้อหลังจาก31ก็คงต้องลุ้นไปอีกงวดหน้าแล้วกันโอเคนะครับผมเดี๋ยวพบกับคลิปใหม่ๆจากร้านสไตล์สบายบี <laughs> ช่วงโปรพิเศษนะครับก็ถ้าทางบริษัททางไลน์มาครับแล้วก็สามารถจัดส่งได้ที่นี่ครับเช็คเรียบร้อยคือระบบดีมากนะฮะจัดส่งให้ทันทีไม่มีการทดสอบอีกนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับพบคลิปใหม่ๆครับ บ๊ายบายครับผมสนใจทักมา